จังหวัดนครปฐม เพื่อไทยนครปฐมประกาศทวงคืนพื้นที่เลือกตั้งคืนจากบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ พร้อมชูสโลแกน นครปฐมแลนด์สไลด์ให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ขณะที่ชาวบ้านสุดตื่นเต้นหลังทราบข่าวอุ๊งอิ๊งจะนำทัพเพื่อไทยปราศรัยใหญ่ในนครปฐม นายวินัย วิจิตรโสภณ ว่าที่ผู้สมัครสสเขต 4 จังหวัดนครปฐม พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการประกาศจะชนะเลือกตั้งยกจังหวัดนครปฐมของบ้านใหญ่ตระกูลสะสมทรัพย์ ว่าตอนนี้ที่จังหวัดนครปฐมไม่มีบ้านใหญ่มีแต่บ้านประชาชนที่อยู่กันเป็นครอบครัวอันอบอุ่น ที่ผ่านมานครปฐมเป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยมาช้านาน จะเห็นได้ว่าพอตระกูลสะสมทรัพย์ได้ไปลงสมัครในนามพรรค ชาติไทยพัฒนา เมื่อปี 2562 ก็สอบตกกันเป็นแถว ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถทวงคืนพื้นที่เลือกตั้งในนครปฐมกลับมาได้ แม้ว่าทั้ง 6 คนจะเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ แต่อย่าลืมว่าส่วนใหญ่เป็นอดีตสจ.ที่อยู่ในพื้นที่มานาน มีฐานเสียงเป็นของตัวเองที่แน่นอน เมื่อบวกกับกระแสของคุณอุ๊งอิ๊ง ก็เชื่อว่าจะเป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทยที่จะทวงแชมป์สสในนครปฐมกลับคืนมา นายวินัยกล่าวต่อว่านโยบายหลายอย่างที่ออกมาล้วนโดนใจทุกคน ทุกกลุ่ม ทุกวัย โดยเฉพาะค่าแรงขั้นต่ำวันละ 600 บาท หรือเงินเดือนปริญญาตรี 25,000 บาท ภายในปี 2570 ที่คนรุ่นใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัยชอบมาก ยังไม่นับรวมนโยบายด้านการเกษตรที่ชาวนครปฐมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยทำได้จริง นโยบายดีๆใครก็พูดได้ แต่พูดแล้วทำได้จริง ก็คงมีแต่พรรคเพื่อไทยที่ชาวบ้านให้ความเชื่อมั่นมาโดยตลอด ดูได้จาก โผที่ออกมา เราจึงหาเสียงด้วยการชูประเด็น เลือกนครปฐมให้แลนด์สไลด์ให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาล เพราะไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนสุดท้ายพรรคเหล่านั้นก็จะไปเลือกพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรกลับมาเป็นนายกอีกอยู่ดี ดูได้จากข่าวที่ออกมาพวกเขาไปประกาศจับมือกันเป็นรัฐบาลแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้เลือกตั้งเลย ดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนนายกต้องเลือกเพื่อไทยพรรคเดียวที่จะสามารถสู้กับเสียง 250 สวได้ เลือกพรรคอื่นไปก็เปลี่ยนนายกไม่ได้ นายวินัยกล่าวต่ออีกว่าโอกาสนี้จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง ทั้งสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี ฟังการปราศรัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยในวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมนี้ ที่ม.เกษตรวิทยาเขตกำแพงแสน ซึ่งครั้งนี้นางสาวแพทองธารจะนำทัพใหญ่มาปราศรัยด้วยตัวเอง เชื่อว่าจะมีพี่น้องประชาชนมาฟังการปราศรัยอย่างล้นหลาม เพราะชาวนครปฐมต่างก็เรียกร้องอยากเห็นคุณอุ๊งอิ๊งมานาน รวมทั้งแกนนำคนสำคัญคนอื่นๆ เช่น นายจตุรนต์ฉายแสง หรือนายณัฐวุฒิ ใสเกื้อที่เป็นขวัญใจของนครปฐมเช่นเดียวกัน งานนี้เชื่อว่า วิกแตกแน่เพราะนครปฐมขาดเวทีปราศรัยขนาดใหญ่เช่นนี้มานานแล้ว สำหรับว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยในนครปฐมประกอบด้วยเขต 1 นายสมชายมณีรัตน์ เขต 2 นางสาวธนัญญาพันการรุ่ง เขต 3 นายทรงพล ชูศิลกุล เขต 4 นายวินัย วิจิตรโสภณ เขต 5 นายมานพคำหวาน และเขต 6 นายธีรพงษ์เย็นใจ ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน